น ยิบแซง เดี๋ยวเปิดก่อนค่อยๆเปิดก่อนเดี๋ยวกล่องพังแล้วกล่องไม่สวย
กระเป๋าแน่เลย มีความรู้สึกเป็นกระเป๋าอ่ะพรุ่งนี้ได้เวลาเดินช็อป โอเคขอโทษขอโทษขอโทษ โอ้โหโอ้โห
จะเอากระเป๋ากลับไปใช้เหรอ พี่ตุ๊กเลิศมากอ่ะพี่ตุ๊กสุดยอดอ่ะ โอ้ย คน <laughs> พี่ตุ๊ก โอเคเริ่ม เบบเอากล่องไป
เออ
เขาจัดวันบอกอันนี้ อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ อุ้ย
คืออะไร
พี่ตุ๊กขอนแก่นน้องแก้วพี่ตุ๊กขอนแก่นนี่ขอเปิดซองก่อน
อ๋อเป็นลิฟต์ กับอะไร
อันนี้สวัสดีค่ะน้องก้า Happy Birthday นะคะพี่ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจเล็กส่งถึงน้องในวันเกิดอยากขอบคุณที่เป็นรอยยิ้มเสียงหัวเราะเป็นพลังดีๆให้กับแฟนคลับหลังเลิกงานมาดูไลฟ์ TikTok น้องๆก็ได้ยิ้มตามและพี่ขอให้น้องกล้ายาคนน่ารักมีพลังใจดีมีความสุขในการใช้ชีวิตในทุกๆวันอยากเห็นน้องมีความสุขจะคอยติดตามและยินดีกับทุกความสุขความสำเร็จพี่เป็นกำลังใจให้น้องทั้งสองคนด้วยนะคะแอนดิวก้าด้วยรักและปรารถนาดีจากใจติ่งเกาหลีคนหนึ่งที่ตามข่าวจนมาตกหลุมรักพี่ตุ๊กจากขอนแก่นอุ้ยขอบคุณค่ะพี่ตุ๊ก เดี๋ยวจะมาบอกนะคะว่า ได้อะไรบ้าง นี่
หมดแล้วเหรอ
อันนี้นะคะเป็น Moisture Comfort Lotion Essence Essence Lotion โอ้ ทาบริเวณใบหน้ารอบดวงตาอ๋อ อันนี้น่าจะเป็น Moist Moisturizer มั้งของ วาย เอส แอล คน เพราะว่ามันเขียนอยู่ว่าเป็น Lotion Essence Essence in Lotion ด้วยนะ คือจะเป็นอะไรกันแน่ชีวิตแต่ว่าก็ฟินนะ โอ้ยแต่ว่ากล่องยิบแซงอ่ะ ว้าย ว้าย ว้ายอ๋อเป็นน้ำตบหรอเป็นน้ำตบหรอ ขอแกะดูสีเลยได้ไหม ขอแกะดูสีเลยได้ไหมตัวนี้แพงมากจริงหรอ
หมดแล้วหมดแล้ว
ขอแกะดูสีเลยได้ไหม วาย เอส แอล Love Shine Candy Glaze Gloss and Stick อ๋อเป็น gloss เหรอ ราคาพันเจ็ด เธอมาดูสีกันว่าได้สีอะไร โอ้ โห อ๋ออย่าพูดชื่อเหรอเดี๋ยวไลฟ์ปิวเหรอ เหรอโอเค ดูสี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  นี่ทุกคน ยังไม่กล้าใช้อ่ะ ยังไม่กล้าใช้อ่ะเก็บไว้ก่อนละกันเก็บไว้ก่อน <laughs> test ไปเลยยังไม่กล้าใช้ test ลิปหรอให้ test สีเลยเหรอจริงเหรอให้ test เลยเหรอ <laughs> ไม่กล้าใช้ของมันแพง ไม่ไม่มีกระจกด้วย อืม ไม่มีกระจกนะแต่เห็นแค่นี้เนี่ยเขาเรียกว่าไงนะแค่พอได้โอ้โหอ๋ออ่า นี่เป็นอย่างนี้ แค่พอได้แบบว่าทาลงไปบนปากแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าสวยแล้ว อืม ขอบคุณมากๆนะคะพี่ตุ๊ก ของขวัญก็หมดแล้วแหละมีแค่นี้แต่ก็เยอะอยู่เสื้อผ้าเยอะมากแต่เก็บใส่กล่องก่อน เก็บใส่กล่องเก็บใส่กล่องเก็บใส่กล่อง เบบอันนี้อยู่ไหนอะเอาใส่กล่องให้เขาได้บ่ เอา ใช่เสื้อคู่จัดเต็มมาก มีคนบอกให้โชว์ช่อเงินด้วย อันไหนอ่ะ
ช่องอันใหญ่นี่มั้ง
อ๋อนี่นี่ทุกคน มีปีกด้วย มีปีกด้วยนี่ มันใหญ่มากอ่ะ มีคนให้ปีกกล้าทุกคนเดี๋ยวเอาไปยืนให้ดู
ใส่ไหมล่ะมา
ไม่ใส่
ลองใส่ให้เขาดูหน่อย มามามา
แอนดิว
มาให้ดู นี่มันนี่มา เร็ว ใส่มาเลยนิดนึง
ต้องบอกว่าแอนดิวหยุดดิ
ลองตะแคงไปนะ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้โห
มา
อันเดียวมันเยอะมาก
เดินมา
อ่ะทุกคนตอนนี้เนี่ยเรามีปีกแล้วนะครับผมตอนนี้
เออ
เธอมันติดไปหมดเลยเธอมันใหญ่มาก
อ่าอ่าอย่าเก็บละ อ่าอย่าเก็บอ่าอย่าเก็บ
เนี่ยทุกคนเรามีปีกแล้ว
โอ๊ยพี่โดนหัว
จงภูมิใจเธอที่เกิดเป็นไทย ไม่เป็นชาไม่เป็นทาสใคร
เดินมา
ทุกคนดู โอ้โห เป็นไงล่ะเบ๊บ
คนขับเต็มเลย
นี่คือปีกแบงค์ยี่สิบนะครับผมของก้าเองน่ารักมากทุกคนแฟนคลับให้มาอันใหญ่มากอ่ะเดี๋ยวก้ากระพือปีกให้ดู แล้วก็เป็นอันนี้ช่อดอกไม้อันเล็กนะแต่ว่าเดี๋ยวมีอันใหญ่เดี๋ยวมีอันใหญ่แต่เธอถอดให้เขาก่อนได้ไหม เยอะมากเลย เอาอะไรไม่รู้
ต้องถอดเลยปะ
แล้วก็เป็นอันนี้นะครับดอกไม้ช่อหนึ่ง นี่ แล้วเดี๋ยวมีช่อใหญ่อีกอันหนึ่งนะให้ดู ว้าว นี่นะครับอันนี้คนในด้อมทำให้ อันนี้พวกพี่ๆแอดมินในด้อมแล้วก็คนในด้อมที่ช่วยสมทบทุนให้กล้าทำให้นะครับนี่ ใหญ่มาก แต่ว่าอันนี้ congratulations happy birthday นี่ทุกคน มีรูปกล้าด้วยแล้วก็รูปกล้ากับแอนดิวตรงนี้ แล้วก็เป็นผีเสื้อชอบผีเสื้อเหมือนทุกคนรู้นะว่ากล้าชอบสีม่วงอะแล้วก็ชอบผีเสื้อมีมาให้เต็มเลย
เอ้า ต้องในด้อมมันเขียน
<laughs> เรือไม่รู้ไง นี่ น่ารักมากอันใหญ่มาก อ๋ออ๋ออ๋อ
อันนี้คือคนในด้อมรวมกัน
ฮะ
สามด้อมรวม
ใช่แล้วก็มี เงินอีก นี่ครับทุกคนด้วย คือสีม่วงเยอะมากตอนนี้ ดีใจมากๆเลย เอ้ยเคยคิดว่าแบบจะมีคนให้ของเยอะขนาดนี้แล้วก็เมื่อคืนเอ้ยแล้วก็ใช่แหละเมื่อคืนอะที่แฮปปุ๊บอะทุกคนมาแฮปปุ๊บก็อ่านที่ทุกคนพิมพ์มาหลายอย่างมากแล้วก็ซึ้งก็ร้องไห้เลยทุกคน ก็อ่านไปแล้วก็แบบน้ำตาคลอแบบไม่ได้น้ำตาคลอร้องเลยอะร้องเลยซึ้งจริงๆ อืม กล้าแพนของหน่อยอยากรู้ว่าถึงหรือยังนะ แพนของเหรอ ทำยังไงอ่ะ อ่าอันเนี้ย เป็นดอกไม้ของก้า ที่เขาให้มาแฟนคลับให้มาแล้วก็อันนี้เป็นพวกเสื้อผ้าต่างหู แล้วก็อันนี้เป็นดอกไม้เหมือนกันแล้วก็มีปีกแล้วก็มีกระเป๋า ใช่ใหญ่มากเลยทุกคน ใหญ่มากแล้วก็เดี๋ยวแล้วก็มีคนให้เค้กด้วยแล้วก็มีคนให้เค้กแล้วก็มี พี่ๆที่อ่าทักมาในอจว่าแบบเออเป็นเป็นเป็นร้านในอจส่งสตรอเบอรี่มาให้ลองชิมด้วย กับ กับอะไรก็ไม่รู้แล้วก็จะมีคนส่งชุดนอนมาให้เลยเค้กอร่อยไหมถ้าเป็นเค้กสองชิ้นที่พี่ที่มาดูก้าวันวันที่ก้าเต้นน่ะที่เป็นเค้กแบบว่าชีสพายอ่ะอันนั้นอ่ะอร่อยมากก้าชอบมะยงชิดมากแต่ว่าเค้กก้อนเนี้ยที่ที่ก้ายังไม่ได้กินอ่ะยังอยู่ในตู้เย็นอยู่เลย แล้วก็เดี๋ยวอ่ะทุกคนอยากดูแพนโดล่าใช่ไหมล่ะ นี่
เอาแหวนไปด้วย
ฮะ
แหวน
แบรนด์ของเธอไม่ใช่เหรอ
ก็ได้มาเหมือนกันนั่นแหละ
วาย แล้วก็อันนี้นะครับผม เป็นของที่ ก้าอยากได้มากๆคือว่าเกริ่นก่อนว่าแพนโดล่าก้าอยากได้มาตั้งแต่ตอนที่ก้าอยู่มอต้นแล้วก้าแบบว่าคุยกับเพื่อนตลอดว่าแบบเออสักวันแบบว่าถ้ามีเงินจะแบบว่าเก็บเงินซื้อเองอย่างเงี้ยก็คือแบบว่าจะเก็บเงินซื้อไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าแบบว่ามีเงินเมื่อไหร่ก็ค่อยๆซื้อชามซื้อชามไปเรื่อยๆแต่ว่าพอครั้งนี้เนี่ยวันเกิดไอ้วันวันเกิดปุ๊บแล้วแอนดิวก็เลยมาซื้อให้เลย ก็คือแพนโดล่าอันนี้ นะครับทุกคน
พูดชื่อแบรนด์
อ้าวอุ้ยลืม ก็คือพอดอลอก็คือพอดอลอนะครับห้ามพูดชื่อแบรนด์อีก ลืมนี่ ที่ก้าเลือกมาเนี่ยจะเป็นผีเสื้อเพราะว่าก้าชอบผีเสื้อแต่ว่าตอนแรกอ่ะแต่ว่าตอนแรกจะเอาเป็นกุหลาบอืมตอนแรกจะเอาเป็นกุหลาบ แต่ว่าชอบผีเสื้อไงดูจากต่างหูดิเห็นไหม นี่ ต่างหูก็ใส่ผีเสื้อแพนโดอ่ะพอดอลอก็ใส่ผีเสื้อ แอนดิวใส่ให้เขาหน่อยดิ ใส่ฟิลเฉยๆไม่ได้ใส่จริงหรอก อึบนี่ นี่แล้วก็ ข้างในวะนี่ นี่ทุกคน นี่นะครับ ฮี แล้วก็เดี๋ยวเดือนถัดไปค่อยๆก็ค่อยๆซื้อชามมาใส่เรื่อยๆค่อยๆซื้อตามฟิล แล้วก็อันนี้เพิ่งได้มาเลยนะคุณชูชัย นี่ นี่นะครับ แต่ว่ารวมนิดหน่อย เป็นแหวนที่คุณชูชัยให้แอนดิวมา แล้วแอนดิวมา สวมให้กล้า แต่ว่าก็ไม่คงคงไม่กล้าใส่ไปไหนหรอก
นะ แพงเนาะ
มันแพงมากไม่แบบว่าไม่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 น่ากล้าใส่ไปไหน เก็บไว้ดีกว่าเหมือนเป็นของที่แบบที่ระลึกแอนดิว มันเป็นของที่ระลึกนะครับทุกคนนี่ แหวนราคาอุ้ยมูลค่าเยอะมาก แต่วันนี้ชอบสุดแล้ว เพราะว่าอยากได้มาตั้งนานแล้ว แต่ว่าไม่มีโอกาสได้ซื้อสักทีเพราะว่าไม่มีเงิน ทุกคนเห็นปะล่ะ story ที่กล้าไปขายหมูยอกับบ๊ะจ่างอ่ะกล้าไปเป็นลูกจ้างเขาน่ะ กล้าไปช่วยเขาขายของนะ นี่ ตอนนั้นอยากได้รองเท้าไง ตอนนั้นอยากได้รองเท้าเพราะว่ารองเท้าผ้าใบกล้ามันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พังแล้วกล้าใส่ไปซ้อมไปวิ่งไปอะไรอย่างเงี้ย แบบว่ามันพังแล้วก็ไม่อยากให้พ่อแม่ซื้อให้ก็เลย วันนั้นว่างๆปิดเทอมวันเสาร์อาทิตย์ ก็เลยไป จ้างรับจ้างเป็นคนช่วยขายบ๊ะจ่างกับหมูยอ เออ เป็นหมูยอเวียดนามแท้ไม่มีแบบว่าไม่มีแป้งผสม แล้วก็ได้เงินมาวันละห้าร้อย แล้วพี่เขาก็ให้ของกินเนู่นนี่นู่นนี่ก็อร่อยดี แล้วก็มีพี่ที่เขาส่งเสื้อมาให้ด้วยข้างในนั้นน่ะ
สีขาวนี่ใช่ไหมเนี่ย
กางเกงแล้วก็สีขาวด้วยแล้วกันด้วยใช่ใช่สามอันนั้นแหละแล้วก็มีกางเกงสองตัว ยา นี่นะครับแล้วก็มี พี่ที่ส่งของมาให้ด้วยตอนนี้เหมือนพี่เขาอยู่ต่างประเทศพี่เขาก็เลยแบบว่าเข้าช็อปดูให้ แล้วเหมือนพี่เขากำลังจะดูรองเท้ากับกระเป๋าอะไรให้ใกล้ก็ไม่รู้ก็แบบอุ้ยให้เยอะมากเลยดีใจมากนี่มีอันนี้ด้วยมีตัวนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็ มีอันนี้เขาให้ใส่กับแอนดิวด้วยนี่อันนี้ของแอนดิวนี่ของก้า แอนดิวขยันจัง วันเกิดแอนดิววันไหนวันเกิดแอนดิววันที่ยี่สิบแปดกันยาครับ แล้วก็อันนี้เป็นกางเกงที่พี่เขาซื้อให้เหมือนกันนี่สองตัว อันนี้ลายสวยมากเพิ่งใส่เต้นเบบี้ทีไป ได้กางเกงสวยมาก เอาไปเก็บแป๊บหนึ่งของเยอะ